ตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจพัทยาตามรวบต่างด้าวแก๊งขอทานส่งกลับบ้านเกิดลั่นกวาดล้างคืนความสุขประชาชน จากกรณีเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะมีผู้ประกอบการร้านอาหารอาหรับได้นำคลิปมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนค่ะว่ามีกลุ่มขอทานต่างด้าวเดินกลางเข้ามาขอเงินนักท่องเที่ยวภายในร้านอาหารทั้งยังมีพฤติกรรมก้าวร้าวท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจตามข่าวที่ได้เคยเสนอไปแล้วนั้นล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาปูพรมลงพื้นที่ออกล่าตัวต่างด้าวแก๊งนี้ค่ะจนกระทั่งพบตัวชายชาวต่างด้าว2รายกำลังนอนหลับอยู่ภายในตึกร้างในซอย VC พัทยาใต้ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจึงได้ควบคุมตัวมาตรวจสอบนะคะจากการตรวจสอบไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคลแต่อย่างใดซึ่งจากการตรวจสอบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วยืนยันได้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกับที่ปรากฏในข่าวค่ะส่วนบุคคลที่ปรากฏในหลักฐานตามกล้องวงจรปิดของผู้เสียหายนั้นอยู่ระหว่างการติดตามตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะโดยทางตำรวจนะคะท่านบอกว่าต่างด้าวกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นมาเฟียค่ะแต่ต้องการที่จะเข้าไปขอเงินจากนักท่องเที่ยวเท่านั้นแต่ด้วยบางครั้งมีอาการมึนเมาจึงแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอยืนยันกับประชาชนว่าจะเร่งติดตามตัวคนต่างด้าวเหล่านี้มาดำเนินคดีและผลักดันกลับประเทศค่ะเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและคืนความสุขให้ประชาชนนะคะเบื้องต้นกลุ่มต่างด้าวที่ถูกจับกุมตัวได้ในวันนี้จะได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและก่อความเดือดร้อนรำคาญก่อนจะผลักดันกลับประเทศต่อไปค่ะนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน